อ่า
ฮ่าน้องโฟ
อ้าวครับผม
วันนี้อากาศร้อนจริงๆเลยนะคะ
ใช่ครับผมร้อนมากเลยอ่ะวันนี้
อ่า น้องโฟทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อพอดีกินเป๊ปซี่ครับผม
อ๋อเป๊ปซี่กระป๋องเหรอคะ
ครับผม
น้องโฟรู้ไหมคะว่าเป๊ปซี่หนึ่งกระป๋องเนี่ยมีน้ำตาลถึงห้าช้อนชาเลยนะ
ฮะห้ารสชาติเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อย่างนี้พี่เบลขอแนะนำเครื่องดื่มที่ทำจากถั่วพิสตาชิโอให้น้องโฟฟังได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ค่ะ ประโยชน์ของถั่วพิสตาชิโอนะคะ ก็มีดังนี้ ถั่วพิสตาชิโอมีคุณสมบัติ ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดีจนองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาแนะนำให้รับประทานถั่ววันละหนึ่งกำมือ เพื่อลดไขมันคอเลสเตอรอล นอกจากนี้ยังมีธาตุอาหารจำพวกฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม โปรตีน และวิตามินบีอีกด้วย ถั่วพิสตาชิโอมีเส้นใยอาหารสูง จึงช่วยในเรื่องการขับถ่ายได้ดี และเหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก อีกทั้งมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ จึงมีคุณสมบัติพิเศษในการช่วยลดเสี่ยงโรคมะเร็งและโรคหัวใจด้วยนะคะ ถั่วพิสตาชิโอสามารถป้องกันได้สารพัดโรคเลยนะคะ หนึ่ง ถั่วพิสตาชิโอช่วยปรับสมดุลเรื่องของไขมันในร่างกาย ถั่วพิสตาชิโอช่วยลดไขมันในเลือดได้ดี สอง ถั่วพิสตาชิโอช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆหลายชนิด เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็งต่อมลูกหมากและมะเร็งปอด ป้องกันโรคเบาหวาน ทำให้ระบบประสาทมีเสถียรภาพ ดีต่อการมองเห็น ทำให้ผิวแข็งแรงและสวยงาม ช่วยในการลดน้ำหนัก ต่อสู้กับโลหิตจาง และนี่ก็เป็นประโยชน์ของถั่วพิสตาชิโอที่คุณอาจจะไม่รู้มาก่อนก็ได้ ใครที่มองหาอาหารและเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ถั่วพิสตาชิโอคือตัวเลือกหนึ่งที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียวค่ะน้องโฟกัส
ครับผม
สำหรับวันนี้รายการอยากรู้ด้วยกันไหมก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องพริกขี้หนูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ